สวัสดีครับ วันนี้ใหญ่รถดีรถสวยจะมาแนะนำกระบะหล่อๆปีใหม่ๆ สีดำหล่อๆกับ X Series ตัวปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นลายสติ๊กเกอร์ ข้างแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับ สีดำหล่อๆเข้มๆไปเลยครับ กับเจ้า X Series คันนี้ มาพร้อมล้อแม็กของ Speed Fast นะครับ ลายใหม่กำลังฮิตเลยนะครับ แม็กเอ่อยางดอกยางเหลือๆใช้งานอีกยาวๆนะครับ มากับเจ้า X Series นี่สีดำสุดหล่อเลยนะครับ ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นตัว X Series แท้โรงงาน ได้หล่อๆสีดำหล่อเข้มๆไปเลยนะครับผม คันนี้หาอยู่ การันตีได้เลยคันนี้สวยจริงหล่อจริงครับ X Series สีดำ กับโปรโมชั่นออกรถฟรีดาวน์นะครับ เอ่อคันนี้ตั้งราคาไว้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับโปรโมชั่นออกรถฟรีดาวน์นะครับ ค่างวดอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆนะครับ ลูกค้ามีเครดิตเครดิตดีนะครับ ค่างวดอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายๆนะครับ เรามาเยี่ยมชมภายในกันครับผม ภายในสีดำหล่อๆนะครับ เบาะแดงเป็นเอกลักษณ์ของ X Series แท้นะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ไม่วิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่นกว่าโลนะครับ เจ้า X Series คันนี้ครับ หล่อๆเข้มๆไปเลยนะครับ ตามสไตล์เอกลักษณ์ของ X Series นะครับ มาพร้อมแอร์แบ็กคู่นะครับ สองใบฝั่งคนขับและคนนั่งนะครับ X Series คาดตรงนี้จะเป็นหนังแท้นะครับของ X Series เอกลักษณ์ของ X Series จะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับผม เรามาชมห้องเครื่องกันครับผม เปิดห้องเครื่องมาใหม่กิ๊บเดิมทั้งคันนะครับ การันตีคันนี้ รถเดิม ฝากระโปรงยังไม่เคยถอดนะครับ ห้องเครื่องใหม่กิ๊บนะครับไม่วิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่น โลนะครับคันนี้เจ้า X Series สีดำคันนี้หล่อๆไปเลย ได้ชุดแต่ง X Series แท้โรงงานเป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะครับ ใครหาอยู่แนะนำคันนี้เลยครับ X Series หล่อจริง มาครับผม ครับผมเจ้า X Series คันนี้ปี สองพันสิบแปด จดปี สิบเก้า นะครับ สีดำหล่อๆ ชุดแต่งรอบคัน X Series แท้โรงงานนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ไม่มีเครดิตก็ฟรีดาวน์ได้นะครับ คันนี้ ค่างวดอยู่ประมาณ เก้าพัน ต้นๆ ถ้าเครดิตดีได้ดอกเบี้ยพิเศษงวดอยู่ประมาณ แปดพัน ปลายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ใหญ่รถดีรถสวยขอแนะนำเลยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ พร้อมติดต่อเบอร์โทรข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาก่อนนะครับผม สวัสดีครับ